บุคคลอันเป็นที่รักที่สุดของพวกเขากำลังทรมานหายใจรวยรินอยู่บนพื้น และนี่คือช่วงเวลาที่เปลี่ยนแปลงชีวิตพวกเขาไปอย่างสิ้นเชิงได้โปรดได้โปรดได้โปรด ช่วยฉันพาเธอขึ้นไปบนหัวของเธอพาเธอขึ้นไปบนหัวของเธอพาเธอขึ้นไปบนหัวของเธอคุณพบเธอที่นี่นานแค่ไหนแล้ว ฉันไม่รู้คุณพบเธอที่นี่หรือเปล่า ไม่เธอเริ่มหมดสติในเดือนมิถุนายนปี 2018 เดบาร่า เดปินโตถูกพบหมดสติในบริเวณห้องซักรีดของสำนักงานในสวนรถพ่วงที่โบลเดอร์รัฐโคโลราโดสกอตโจนสามีของเธอถูกเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยพาตัวไปที่ห้องอื่น เพราะเขาอยู่ในอาการตื่นตระหนก นี่คือทุกสิ่งทุกอย่างของฉันโอ้ ฉันเข้าใจฉันอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีเธอฉันคงอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีเธอ อายุ 44 ปี ที่นี่ไม่มีอุบัติเหตุร้ายแรงเกิดขึ้นแต่อย่างใด แต่การสืบสวนการเสียชีวิตของเดบาร่าจะเปิดเผยถึงการโต้เถียงการคุกคามและการบันทึกเสียงลับ โดยมีเด็กเล็ก2คนติดอยู่ตรงกลางเด็กๆที่เพิ่งสูญเสียแม่ที่รักของพวกเขาไปเดบอาราอยู่ในอาการสาหัส เมื่อเธอถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุด แต่ที่นั่นเธอถูกประกาศว่าเสียชีวิตไปให้พ้นจากฉัน เรามีการฆาตกรรมที่โบลเดอร์เมื่อคืนนี้เขาฆ่าเธอ แสดงให้เห็นภาพจากกล้องติดตัวเจ้าหน้าที่เรื่องราวโศกนาฏกรรมของเดบาร่าเดปิงโตเริ่มต้นขึ้นเมื่อวันที่ 18 มิถุนายน 2018 ที่โบลเดอร์รัฐโคโลราโด บริเวณเชิงเทือกเขาร็อกกี้เป็นเมืองที่คึกคัก โดยมีอัตราอาชญากรรมรุนแรงต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของประเทศ และเป็นเมืองที่สวยงามและอุดมไปด้วยวัฒนธรรมบางทีเดบอาราและครอบครัวของเธออาจเคย เชื่อว่าโบลเดอร์เป็นสถานที่ที่ดีที่สุดในการเลี้ยงดูครอบครัว แต่ชีวิตของพวกเขาที่นั่นกำลังจะเปลี่ยนไปอย่างเลวร้าย คุณรู้อะไรตอน นี้บ้างว่าเธอหกล้มลงไปตรงนั้นและที่คอของเธอใช่ไหม เขาก็ที่คอของเธอเขาก็บอกว่าเธอทำแบบนี้ที่คอของเธอเหมือนตอนที่เธอหกล้มตอนที่เธอหกล้มในห้องซักรีดแล้วเขาก็เริ่มทำ CPR กับเธอ ในความโกลาหลของการตอบสนองครั้งแรก สิ่งสำคัญสูงสุดของหน่วยบริการฉุกเฉิน คือการทำให้ผู้ป่วยในภาวะวิกฤต มีอาการคงที่พวกเขาไม่จำเป็นต้องรู้ว่าเธอมาอยู่บนพื้นได้อย่างไร เพียงแค่ว่าพวกเขาสามารถทำอะไรเพื่อช่วยชีวิตเธอได้ นี่คือสิ่งที่สกอตโจนบอกกับเจ้าหน้าที่ที่ตอบสนองต่อการโทร 911 ของเขา เขากล่าวว่าเดบอาราหกล้มโดยอุบัติเหตุในห้องซักรีดของสำนักงานที่สวนบ้านเคลื่อนที่ซึ่งครอบครัวพักอยู่ชั่วคราวในรถพ่วงเดินทางขนาดเล็ก เธอคือชีวิตทั้งชีวิตของฉัน เธอคือชีวิตทั้งชีวิตของฉันเธอต้องการให้คุณเป็นเธอได้ยินคุณตอนนี้ใช่ไหม โอเค ดังนั้นเธอต้องการให้คุณเข้มแข็งเพื่อเธอตกลง งั้นก็หายใจลึกๆโอเค คนที่ดีที่สุดที่สามารถทำงานได้กำลังทำงานอยู่กับเธอโอเค เธอใช้ยาแก้ปวดหรือเฮโรอีนบ้างไหม ฉันไม่รู้ คุณไม่รู้เหรอ มีความเป็นไปได้ไหมเธอเคยใช้มันไหม ที่เราได้ยินมาทั้งหมดคือเธอดูดท่อบ้าๆนั่นที่พวกเขาเอาปลายมาเผาแล้วก็เอาของพวกนั้นใส่เข้าไป เพื่อให้เดบอารานคืนสติในกรณีที่อาจมีการใช้ยาเกินขนาดหน่วยกู้ชีพจำเป็นต้องรู้ว่าเธอเป็นผู้ใช้ยาเสพติดหรือไม่เดบอาราถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลและถูกประกาศว่าเสียชีวิตเกินความสามารถของการช่วยเหลือทางการแพทย์ ตอนนี้เป็นตาของตำรวจที่จะทำอะไรบางอย่างเพื่อเธอ เพื่อหาว่าทำไมและเธอเสียชีวิตได้อย่างไร ทั้งคู่มีลูกสองคนลูกสาวชื่อแมรี่และลูกชายที่อายุเพียง10 ขวบเด็กทั้งสองคนอยู่ในสวนรถพ่วงเมื่อวันที่ 18 มิถุนายน ดังนั้นตำรวจจะมีภารกิจที่น่าสะพรึงกลัวในการสอบปากคำเด็กที่เพิ่งเป็นกำพร้าสกอตผู้ที่อยู่กับภรรยามา 20 ปีกล่าวว่าเขาไม่รู้เขาบอกไปในว่าเธอสูบสารผิดกฎหมายบางอย่างแต่เขาไม่รู้ว่ามันคืออะไรเกิดอะไรขึ้นวันนี้พวกเขาก็แค่ทะเลาะกันตลอดพวกเขาทะเลาะกันเรื่องอะไรฉันไม่รู้โอเคปกติพวกเขาทะเลาะกันไหมภาพลักษณ์ที่แมรี่เล่าถึงการแต่งงานของพ่อแม่เธอนั้นน่าตกใจมาเลวร้ายพอที่จะโต้เถียงกับคู่สมรสในวันสุดท้ายของคุณแต่ถ้ามันเกี่ยวข้องกับการจากไปของเธอเล่าเจ้าหน้าที่จำเป็นต้องรู้เพหิมเติมว่าข้อพิพาทนี้เริ่มต้นขึ้นได้อย่างไรและชีวิตประจำวันของครอบครัวเป็นอย่างไรก่อนที่ทุกสิ่งจะเลวร้ายลงอย่างน่าสยดสยองแม้ว่าทั้งคู่จะทะเลาะกันบ่อยครั้งก็ตามโอเคคุณช่วยเล่าเหตุการณ์วันนี้ให้ฉันฟังได้ไหมว่าคุณมาถึงจุดนี้ได้อย่างไรแล้วเราก็ได้รับโทรศัพท์คุณตื่นที่ไหนวันนี้ฉันตื่นที่บ้านของฉันโอเคแล้วเราขับรถลงมาที่นี่สุภาพบุรุษที่ยืนอยู่ตรงนี้คุณทั้งหมดอาศัยอยู่ที่บ้านหลังนั้นใช่ไหมใช่โอเคแล้วเราเข้าไปส่งเราที่นี่แล้วก็ไปทำงานโอเคแล้วเธอก็ไปทำงานแล้วหลังจากนั้นไม่กี่ชั่วโมงเธอก็กลับมาที่นี่ซึ่งประมาณกี่โมงฉันคิดว่าประมาณ4หรือ5โมงเย็น4ถึง5โมงเย็นโอเคแล้วพวกเขาก็ทะเลาะกันแล้วฉันก็ไปที่รถเดบอร่าเป็นแม่ครัวในฝ่ายบริการอาหารของมหาวิทยาลัยโคโลราโดโบลเดอร์เธอเป็นแม่ที่ทุ่มเทมีลูกๆที่ต้องดูแล ดังนั้นเธอจึงทำงานหนักมาก ในขณะที่สกอตดูแลลูกๆ เธอจะทิ้งลูกๆไว้กับเขาขณะที่เธอไปทำงาน โดยไม่รู้เลยว่าเธอจะไม่มีวันได้กลับไปทำงานอีกเลย เมื่อเธอกลับถึงบ้านในช่วงบ่าย แก่ๆเธอก็เริ่มทะเลาะกับสกอตแล้ว เธอพบเขาในงานเลี้ยงคืนวันส่งท้ายปีเก่าปี 1998 ครั้งแรกที่เดบอาราพบสกอตเขาอายุ 28 ปี และมาจากอีกฝั่งของประเทศสกอตมาจากเดดเคาน์ตี้รัฐฟลอริดา และได้ย้ายมาโคโลราโดผ่านทางนอร์ทแคโรไลนา ในทางกลับกันเดบอาราเรียนมัธยมปลายในแคลิฟอร์เนีย แต่พวกเขาก็ซ่อนความจริงไว้ทันที เพราะทั้งคู่ชอบม้าและทิวทัศน์ในโคโลราโด และไม่นานพวกเขาก็แต่งงานกันเดบอาราทุ่มเทให้กับงานเชฟของเธอและเธอมีงานหลายอย่างในขณะที่พวกเขาอยู่ด้วยกันก่อนที่จะมาประจำที่มหาวิทยาลัยโคโลราโดในปี 2008 ในทางกลับกันสกอตมีประวัติการหางานที่แย่กว่ามาก งานหลักของเขาในครอบครัวคือการดูแลลูกๆ พวกเขาเพิ่งย้ายจากภูเขามาที่สวนรถพ่วงแต่ก็เป็นเพียงช่วงเวลาสั้นๆ พวกเขาทิ้งสุนัขและม้าไว้ข้างหลังบางทีนี่อาจเป็นการเปลี่ยนแปลงทิวทัศน์ที่ดี หรืออาจเป็นสัญญาณของปัญหาที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นในความสัมพันธ์ระยะยาวของพวกเขาดูเหมือนจะมีปัญหามากมายระหว่างพวกเขาเป็นเวลานานในปี 2014 เดบราแชร์โพสต์บน Facebook ที่ระบุว่าสถานะความสัมพันธ์ซับซ้อน พร้อมคำบรรยายใต้ภาพว่า คุณไม่ได้ล้อเล่น นี่อาจเป็นแค่เรื่องตลกแต่ดูเหมือนว่าปัญหาจะกำลังมา ดังนั้นตำรวจจึงพูดคุยกับเพื่อนบ้านเก่าของทั้งคู่ในภูเขาด้วย ซึ่งไม่มีเรื่องดีๆจะพูดถึงสกอตมากนัก เขาเป็นคนอยู่บ้าน แต่พวกเขามีลูกพวกเขามีลูก และเขาก็เป็นคนน่ารำคาญ เขาไม่มีอะไรทำนอกจากลงมาคอยก่อกวนเราตลอดเวลา แต่เธอเป็นผู้หญิงที่ขยันมากและดีซึ่งถูกเอาเปรียบมาก ฉันเดาว่าเธออย่างที่ฉันพูด เธอทุ่มเทให้กับเขาและความคาดหวังของเขาในความสัมพันธ์ซึ่งแปลกมาก เธอทำงานสองงานในขณะที่เขาไม่ได้ทำงานเลย และเดบอร่าก็เป็นคนหาเลี้ยงครอบครัวอย่างแน่นอน สิ่งนี้ก่อให้เกิดปัญหาในความสัมพันธ์ของพวกเขาหรือไม่ นี่คือสิ่งที่พวกเขากำลังทะเลาะกันในวันแห่งโชคชะตานั้น เมื่อเธอกลับถึงบ้านจากการทำงานที่เหน็ดเหนื่อยและยาวนานหรือไม่ เพื่อนบ้านบอกตำรวจเกี่ยวกับใครบางคนที่อาจรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับพลวัตของพวกเขาผู้ชายชื่อกัดเนอร์ เป็นเพื่อนสมัยมัธยมปลายของสกอตบางครั้งพวกเขาก็ทำงานกายภาพด้วยกัน แต่ข้อตกลงเหล่านี้ไม่นานนัก เดี๋ยวก็ทำงานกับฉันเดี๋ยวก็ไม่ทำ แต่มักจะตกงานเพราะเขาพูดมากเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นในหัวของเขา การ์ดเนอร์ทำให้ดูเหมือนว่าสกอตไม่สามารถควบคุมความโกรธของเขาได้ ถ้าเขาโกรธเรื่องอะไรคุณจะได้ยินเรื่องนั้น และอาจจะเห็นมันด้วยซ้ำสกอตเป็นผู้ชายประเภทที่จะใช้ความรุนแรงเกี่ยวกับเรื่องนั้นด้วยหรือไม่ คำถามนี้มีความสำคัญมากที่สุดเมื่อการ์ดเนอร์พูดถึงความสัมพันธ์ของทั้งคู่ และว่าพวกเขากำลังจะเลิกกันมานานแล้ว ครั้งสุดท้ายที่ฉันคุยกับเขาคงจะประมาณ2 สัปดาห์ ใช่ประมาณ2 สัปดาห์ก่อนเกิดเหตุการณ์ และมันทำให้คุณประหลาดใจไหม คือแค่สงสัยจริงๆ มันทำให้ฉันประหลาดใจจริงๆ เขากำลังพูดถึงว่ามันจบแล้ว และเขาจะก้าวต่อไป โอ้พวกเขาแยกทางกันแล้ว และมันก็จบลงเขากำลังอาศัยอยู่ในรถพ่วงจริงๆ การ์ดเนอร์กล่าวว่าสกอตและเดบอาราแยกทางกันในช่วงต้นเดือนมิถุนายน นี่คือเหตุผลที่สกอตย้ายเข้าไปอยู่ในรถพ่วงแทนที่จะอยู่กับเดบอร่าอย่างไรก็ตาม เมื่อวันที่ 18 มิถุนายนทั้งครอบครัวอยู่ในสวนรถพ่วงด้วยกัน พวกเขาคืนดีกันแล้ว หรือกำลังจะถึงจุดแตกหัก การ์ดเนอร์ไม่รู้เลย ดังนั้นครั้งสุดท้ายที่เขาพูดกับคุณเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของพวกเขา คือพวกเขาจบกันแยกทางกัน และมันก็จบลงแล้ว ใช่และเขาไม่เคยพูดอะไรเกี่ยวกับ ฉันจะฆ่าเธอ ไม่มีอะไรแบบนั้นหรือเปล่า การ์ดเนอร์กล่าวว่าสกอตไม่เคยขู่เอาชีวิตเดบอร่าเลยแต่สิ่งนี้ไม่เป็นความจริงทั้งหมด1 ปีที่แล้วสกอตกำลังคุยกับเพื่อนที่ถามเขาว่าเขาจะทำอย่างไรถ้าเดบอร่าเลิกกับเขาแม้ แต่ตอนนั้นพวกเขาก็มีปัญหาที่คุ้มค่าที่จะพูดถึงและสกอตบอกว่าเขาจะไม่ยอมให้มันเกิดขึ้นแต่เขาจะทำอย่างไรเพื่อหยุดมัน เขาบอกเพื่อนอีกคนว่า หา ถ้าเธอพยายามจะทิ้งฉัน ฉันจะตีหัวเธอแล้วฝังเธอ และเพียง1 สัปดาห์ก่อนที่เธอจะเสียชีวิตเขาบอกคนอื่นว่า เขามีเพื่อนที่ติดหนี้เขา และสามารถให้คนมาฆ่าเธอด้วยการขู่เหล่านี้เริ่มรุนแรงขึ้นและสมจริงมากขึ้น และแก่นแท้ของมันคือนิสัยครอบงำของสกอต เธอมีแฟนมาหา และเมื่อสกอตมาถึงเธอก็บอกแฟนให้ซ่อนในตู้เสื้อผ้า ถ้าคุณกำลังพยายามหนีจากสามีที่ครอบงำและควบคุม และเขามาที่บ้านของคุณเพื่อพบคุณอยู่กับผู้ชายคนอื่นคุณอาจจะทำแบบเดียวกัน แต่สถานการณ์แสดงให้เห็นว่าเธอกลัวเขาแม้ว่าสกอตจะมีลูกชายวัย 10 ขวบอยู่กับเขาในขณะนั้นดูเหมือนว่าเธอจะไม่สนใจว่ามีเด็กอยู่ตรงนั้น เธอคิดว่าสกอตจะทำร้ายเธออยู่ดี เขาได้ส่งข้อความไปหาเธอมากมาย ซึ่งหลายข้อความเป็นข้อความข่มขู่ในข้อความหนึ่งเขาเขียนว่า พระเจ้าไม่พอใจที่คุณนอกใจฉัน นี่อีกข้อความหนึ่งเขากล่าวว่า ถ้าคุณยังคงทำให้ฉันขุ่นเคือง ฉันจะตำหนิคุณเหมือนที่พระเจ้าจะตำหนิ ข้อความที่น่ากลัวที่สุดมาจากสกอตซึ่งกล่าวว่า ไม่มีตำรวจหรือคำสั่งห้ามใดๆ ที่จะหยุดสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นได้ฉันไม่สนใจว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับฉันเลย ฉันเป็นผู้ชายที่ไม่มีอะไรจะเสียอีกแล้วนอกจากชีวิตของฉัน ไม่มีอะไรจะเสียอีกแล้ว เขามีลูกสองคนแต่ดูเหมือนว่าพวกเขาไม่สำคัญสำหรับเขาถ้าเขาไม่สามารถควบคุมภรรยาของเขาได้มีสัญญาณเตือนมากมายที่บ่งบอกว่าสิ่งต่างๆจะแย่ลงและเดบอร่าก็เดินเข้าไปในความโกรธเกรี้ยว จากความหึงหวงของเขา เมื่อเธอกลับถึงบ้านจากการทำงานเมื่อวันที่ 18 มิถุนายน ลูกชายของพวกเขาสกอตเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นและตะโกนบอกเขาว่าเดบอาราจะไม่รอด เป็นที่ชัดเจนจากวิดีโอลับนี้ว่าสกอตและเดบอารากำลังทะเลาะกันอย่างดุเดือด เมื่อพวกเขาเดินเข้าไปในสำนักงานของสวนรถพ่วงพวกเขาเข้าไปในห้องซักรีด ซึ่งกล้องไม่สามารถมองเห็นได้ แต่ยังคงได้ยินเสียงของพวกเขาเดบอร่าเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานและเบื่อหน่ายการทะเลาะกับสามีเธอแค่อยากซักผ้าให้เสร็จแล้วจากไปแต่ครั้งนี้ไม่เหมือนกับการทะเลาะกันครั้งอื่นๆที่พวกเขาเคยมีเขากำลังทำอะไรอยู่ตรงนี้ฉันกำลังเอาอันหนึ่งออกไปจากที่นี่ เราทะเลาะกันมาเป็นชั่วโมงแล้วเรื่องไม่มีอะไร ฉันเบื่อแล้วเราจะไม่มีวันอยู่ด้วยกันคุณมันโหดร้าย แค่นี้เองเหรอ คุณขวางทางฉัน ไม่ อะไรก็ตามไปให้พ้นจากฉัน พวกเขาอยู่ด้วยกันมา 20 ปีเขาพยายามควบคุมเธอมาพักหนึ่งแล้ว แต่เมื่อเธอบอกให้เขาไปจากเธอบางอย่างก็ขาดสะบั้นเขาไม่สามารถทิ้งเธอไว้ในห้องซักรีดได้ อย่าแตะต้องฉัน หยุดนะ คุณบังคับให้ฉันรักคุณไม่ได้อีกแล้วออกไปจากร้าน ฉันติดกับคุณ ไปให้พ้นจากฉัน คุณทำให้ฉันรู้สึกแย่มาก ไปให้พ้นจากประตู ขณะที่สกอตวางมือลงบนเดบอร่าและเริ่มบีบคอเธอเธอส่งเสียงน่ากลัวนี้ออกมาเขากำลังหักหลังเธอและพยายามควบคุมเธอเป็นครั้งสุดท้ายเมื่อทุกอย่างจบลงเดบอาราก็นอนอยู่บนพื้นหมดสติและสกอตก็ตระหนักว่าเขาได้ทำอะไรลงไปเขาใช้เวลา 47 นาทีถัดไปกับเธอในห้องซักรีดโดยไม่โทรขอความช่วยเหลือแม้ว่าความโกรธของเขาจะต้องสงบลงแล้วก็ตามแต่เขากลับกำลังคิดหาวิธีที่จะซ่อนสิ่งที่เขาทำเขาตัดสินใจที่จะใช้ลูกชายวัย10 ขวบของเขาเป็นฉากบังหน้าเพื่อซ่อนสิ่งที่เขาทำเขาบอกเด็กชายว่ามีเรื่องร้ายแรงเกิดขึ้นกับแม่ของเขาในวิทนีโอรักษาความปลอดภัยพวกเขาสามารถเห็นได้ว่าพวกเขากลับเข้าไปในสำนักงานด้วยกันบางทีในความคิดที่บ้าคลั่งของสกอตเขาอาจคิดว่าสิ่งนี้จะทำให้เขาพ้นผิดทำไมเขาถึงจะแสดงศพภรรยาที่ถูกฆ่าให้ลูกชายของเขาเห็นถ้าเขาเป็นคนฆ่าเธอ หลังจากที่เดบอาราถูกประกาศว่าเสียชีวิตโรงพยาบาลต้องทำการชันสูตรศพเพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตนักพยาธิวิทยาทางนิติเวชพบว่าเธอเสียชีวิตจากการฆาตกรรมโดยการขาดอากาศหายใจ แต่ตำรวจคิดว่ามันเป็นเรื่องร้ายแรงอยู่แล้วเด็กๆถูกนำตัวไปโดยหน่วยคุ้มครองเด็กในวันที่เธอเสียชีวิต และสกอตถูกนำตัวไปยังกรมตำรวจอำเภอเพื่อสอบสวนในระหว่างการสอบสวนเขากล่าวซ้ำสิ่งที่เขาได้บอกกับเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัย ซึ่งก็คือเดบอารามีปัญหาสุขภาพบางอย่าง ฉันไม่รู้สิ เธอทำท่าแบบนี้ เธอเริ่มทำท่าแบบนี้พ่อฉันและอะไรประมาณนั้น และแม้ว่าลูกๆของพวกเขาจะเห็นพวกเขาทะเลาะกันเขายืนยันว่าสิ่งต่างๆจะดีขึ้นระหว่างพวกเขาสกอตยังคงคิดว่าเขาจะรอดพ้นไปได้ แต่ตำรวจรู้ว่าการเสียชีวิตของเดบาร่าเป็นเรื่องแปลกเพราะสกอตเป็นคนเดียวที่อยู่ในห้องกับเธอ ดังนั้นพวกเขาจึงตรวจสอบเพิ่มเติม สกอตมีการพูดคุยใดๆเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของคุณบ้างไหมว่าสิ่งต่างๆเป็นอย่างไรบ้าง ไม่ครับผมรักภรรยาของผมและเธอรักผมครับคุณตำรวจและผมไม่รู้เลยว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรในวันนี้ โอเคตอนเธอหกล้มใช่เธอคว่ำหน้าลงเธอหกล้มฉันเหนื่อยแล้ว ฉันอยากพาลูกๆกลับบ้านและฉันก็ตอบคำถามมามากแล้ว ฉันให้ความร่วมมือดีมากเขายังคงปฏิเสธว่าเป็นความจริงต่อมาในคืนนั้นตำรวจก็ได้รับหลักฐานที่พวกเขาต้องการเพื่อให้แน่ใจในสิ่งที่เขาทำหัวหน้าสวนรถพ่วงโทรแจ้งตำรวจพร้อมกับภาพวงจรปิดลับและดูเหมือนว่าสกอตมีความผิดอย่างแน่นอนฉันเห็นเขาฉันได้ยินเขาโต้เถียงกันประมาณ15นาทีแล้วตรงเวลา7 โมงคุณก็ได้ยินเสียงกรีดร้องบางอย่าง และมันก็ฟังดูเหมือนมีเรื่องร้ายแรงเกิดขึ้นกับเธอโอเค แล้วเขาก็ไม่ออกมาจากด้านหลัง45นาทีโอเค แล้วเมื่อเขาออกมาเขาก็พูดว่าโอ้พระเจ้าโอ้พระเจ้าแล้วเขาก็เดินวนไป มาแล้วฉันแค่รู้สึกหนาวสันหลังวาบฉันไม่สามารถดูต่อได้อีกแล้ว วิดีโอนี้ถูกแสดงให้สกอตดู มันไม่พิสูจน์อะไรเลยและคุณก็รู้ว่ามันแสดงให้เราเห็นว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นในห้องนั้นเกิดอะไรขึ้นในช่วงเวลานั้น คุณตำรวจสกอตคุณรู้จักฉันดีตลอดเวลานี้คุณยังคงอยู่กับเธอคุณกำลังทำอะไรอยู่ คุณกำลังมองเธออยู่หรือ คุณกำลังพยายามคิดว่าจะทำอะไรต่อไป ในการสัมภาษณ์นี้สกอตดูเหมือนจะกระสับกระส่ายมากขึ้นเรื่อยๆเมื่อเขารู้ตัวว่ากำลังจะถูกจับนั่นเป็นเหตุผลที่เขาขอทนายความแต่ทนายความไม่ใช่นักบำบัดปาฏิหาริย์ตำรวจได้เล็งเขาไว้แล้วและทนายความของสกอตคงจะรู้เรื่องนั้นเพราะไม่กี่ ชั่วโมงต่อมาสกอตก็สารภาพและพยายามอธิบายสิ่งที่เขาทำด้วยซ้ำ ผมไม่รู้ คุณคิดว่าผมไม่เสียใจกับตัวเองเหรอ คุณไม่คิดว่าคุณไม่รู้สึกแย่เหรอ ผมรู้ว่าคุณ โอ้คุณตำรวจมันยังไม่พอ ผมจะพาลูกไป ผมจะพาลูกไป คุณหมายถึงอะไรที่จะพาลูกของผมไป ข่มขู่ผมหรือผมคุณตำรวจหมายถึงผม เธอหยุดเป็นสัตว์ประหลาดไม่ได้ เธอหยุดเป็นคนโหดร้ายไม่ได้คุณตำรวจ คุณไม่รู้ว่าเธอทำอะไรกับผม คุณไม่รู้ถึงความโหดร้ายที่เธอทำคุณตำรวจ ผมเชื่อว่ามันทำให้ผู้ชายเป็นบ้าชั่วคราวชั่วขณะหนึ่งคุณตำรวจ เมื่อคุณคิดถึงมันคุณรู้ไหมว่า คุณไม่รู้ปัญหาคุณไม่รู้ความเจ็บปวด คุณไม่รู้ว่าผมเจออะไรมาบ้าง คุณไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนั้นทำให้ผมเจออะไรบ้าง ถ้าคุณไม่รู้ว่าเธอทำอะไรกับลูกชายของผมคุณก็ไม่รู้ พยานจากภายนอกกล่าวว่าสกอตทำให้ชีวิตของเดบาร่าเป็นนรกที่มีชีวิต แต่สกอตกล่าวว่าเดบาร่าเป็นคนใจร้ายที่ทำให้เขาฆ่าเธอสกอตถูกตั้งข้อหาฆาตกรรม และดูเหมือนว่าเขาจะเข้าใจสิ่งที่เขาได้ทำ บางทีมันอาจจะรู้สึกดีที่ได้ระบายออกมา เขาเป็นห่วงลูกๆมากที่สุดแม้ว่าเขาจะบอกเดบอาราในข้อความเมื่อ 2-3 สัปดาห์ก่อนหน้านี้ว่าเขาไม่มีอะไรจะเสียแล้วก็ตาม แต่ผมไม่ได้คิดอะไรเลย ผมไม่ได้คิดถึงอะไรเลยผมแค่ตอบสนองผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ผมแค่ตอบสนองผมไม่รู้สิคุณตำรวจมันบ้ามาก แต่เนื่องจากเขาฆ่าแม่ของพวกเขาพวกเขาจึงกลับไปไม่ได้ขณะที่เขาถูกขับรถออกจากสถานีตำรวจเขากล่าวว่าเขาเสียใจ นั่นคือผมนั่นคือคุณคุณสนใจไหม ผมอยู่บ้าน เธอทำแต่ทารุณกรรมพวกเราทุกคนมาหลายปี ผมทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว ผมไม่รู้จะพูดอะไรอีก ผมเสียใจผมไม่เคยตั้งใจให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นและมันเป็นอุบัติเหตุ แต่ผมไม่เชื่อเธออีกต่อไปแล้วโกหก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 ไม่เคยหยุดโกหกเลย ผมหวังว่าผมจะย้อนเวลากลับไปได้ ไม่กี่เดือนต่อมา เขาโทรศัพท์มาจากเรือนจำการโทรเหล่านี้ถูกบันทึกไว้แม้ว่านักโทษมักจะลืมเรื่องนี้ขณะคุยโทรศัพท์และกล่าวว่าเธอเป็นคนทำให้ทุกอย่างเกิดขึ้น ส่วนใหญ่หมายถึงเดบอาราเขายังเขียนจดหมายถึงลูกชายของเขาจากความสัมพันธ์ก่อนหน้า โดยกล่าวว่าตอนนี้เธออยู่ในนรกฉันพนันได้เลยว่าตอนนี้เธอคงเชื่อแล้วโอ้ยสายไปแล้วเด็บบี้ไม่คิดว่าฉันเป็นคน กากแล้ว จดหมายระบุว่า ฉันพนันได้เลยว่าเธอเสียใจที่โกหกหลอกลวงและหลอกลวงตอนนี้ฉันพนันได้เลยว่าเธอรู้ว่าฉันเป็นคนดีด้วยสายไปแล้ว สิ่งนี้แตกต่างอย่างมากจากพฤติกรรมของเขา เมื่อเขาบอกเจ้าหน้าที่ตำรวจในรถตำรวจว่าเขารู้สึกแย่กับสิ่งที่เขาทำ แต่เขากลับดูเหมือนจะมีความสุขกับมันด้วยซ้ำ การพิจารณาคดีของเขาเกิดขึ้นในเดือนธันวาคม 2019 และฝ่ายจำเลยไม่ได้เรียกพยานคนใดเลยคณะลูกขุนยังคงใช้เวลา 10 ชั่วโมงในการตัดสินว่าเขามีความผิดหรือไม่คณะลูกขุนเกือบทุกคนมั่นใจยกเว้นคนเดียวที่ยังไม่แน่ใจคำตัดสินอยู่ระหว่างการฆาตกรรมระดับหนึ่งและการฆาตกรรมระดับสองความแตกต่างระหว่างคำตัดสินทั้งสองคือสกอตวางแผนที่จะฆ่าเดบอาราหรือทำไปโดยฉับพลันข้อความข่มขู่และคำพูดของเขาต่อเพื่อนเพื่อนชี้ให้เห็นว่าเขาวางแผนที่จะฆ่าเธอแต่การสัมภาษณ์ของเขาทำให้ดูเหมือนว่าเขาฆ่าเธอณจุดเกิดเหตุในที่สุดคณะลูกขุนก็ตัดสินว่าสกอตโจนมีความผิดในข้อหาฆาตกรรมระดับสองและหนึ่งข้อหาทารุณกรรมเด็กในการพาลูกชายตัวเล็กของเขาเข้าไปในห้องเพื่อดูแม่ที่กำลังจะตายเขาถูกตัดสินจำคุก 48 ปี ซึ่งเป็นโทษสูงสุดสำหรับการฆาตกรรมระดับสองและเขายังถูกจำคุกอีก1 ปีในข้อหาทารุณกรรมเด็กเขายังถูกห้ามไม่ให้ติดต่อกับลูกๆของเขาและเดบอร่าเพื่อปกป้องสุขภาพจิตและอารมณ์ของพวกเขาครอบครัวของเดบอารากำลังเลี้ยงดูเด็กๆในขณะที่สกอตอยู่ในเรือนจำนั่นคือทั้งหมดสำหรับคดีนี้คุณคิดว่าเกิดอะไรขึ้นจริงๆแชร์ความคิดเห็นของคุณในช่องแสดงความคิดเห็นหากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์สมัครสมาชิกและกดกระดิ่งเพื่อรับเนื้อหาอาชญากรรมจริงเพิ่มเติมจนกว่าจะถึงครั้งต่อไปจงปลอดภัยและกระหายความรู้ต่อไป